ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
Cherprang TV
ไปกันแล้วสองพ่อลูกไปกันละ นี่มาถึงน้ำตกแล้ว มาถึงน้ำตกแล้วเฌอปรางมาถึงน้ำตกแล้วพาเฌอปรางมาดูปลาตัวใหญ่ นี่เห็นไหมพ่อ เห็นหรือเปล่า ให้คุณพ่ออุ้มเลย ว้าวน้ำตกนี่เสียงดังมาก เจอปลาไหมเฌอปรางเห็นปลายัง เห็นไหมลูก เห็นปลาไหมคะ นี่ไงนี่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 
ตัวมัน
นี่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  โอ้ โอ้ยแล้วมันมีตัวใหญ่อีกนะแต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะปลาตัวมันมันตัวสีดำดำเนี่ย มันเป็นปลา ปลาช่อนอเมซอน เป็นปลาช่อนอเมซอนนะเพื่อนๆนี่มาดูน้ำตก ไหนเจออ้าวพอดีเจอปลาโอ้โหตัวใหญ่มาก ว้าว โอ้ยเนี่ยตัวใหญ่มาก โอ้ยมันเห็นแค่ลายอ่ะ โอ้โหเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่านี่ไงตัวใหญ่มากเลยนี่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  นี่โอ้โหใหญ่มาก นี่ นี่ไงเห็นแล้วพ่อเห็นแล้วนี่ตัวใหญ่มากเลย นี่สองตัวเลยนี่นี่อีกตัวนึง โอ้ตัวใหญ่มาก ว้าวเฌอปรางเห็นยัง เฌอปรางเห็นยัง เฌอปรางเห็นไหมลูก เออเห็นไหมนี่พี่เขาก็เห็นนี่ นี่สองตัวคู่กันเลยเฌอปรางมาดูสิ นี่ ตัวใหญ่มากเพื่อนๆ โอ้สอดใส่แม่เส้นให้ด้วยนะสอดใส่แม่เส้นให้เฌอปรางด้วยนะ นี่เฌอปรางขึ้นรถไฟค่ะเฌอปรางหันหน้ามาหาแม่หน่อย ขึ้นรถไฟไปไหนคะ อ๋อโน่นพี่เขาจะงงหน้ามาดูบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่เขาไหม นี่บ๊ายบายเฌอปรางบ๊ายบายพี่ยัง บ๊ายบาย รถไฟไปแล้วไปแล้ว ไปกันเลย ปีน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 เนี่ยนี่ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟไปไหนคะไปกินไอติม Swensen's ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ออดออดถ้ามามือออกนอกรถ
บ๊ายบายค่ะโอ้ออดออดทำเอามือออกนอกรถ
นี่ไงนี่ตรงนี้แหละสเวนเซ่นอยู่ตรงนู้น
ไหนใกล้ถึงแล้วเหรอ
ก็ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ติงติงติง
น้องเฌอปรางกำลังจะพาเพื่อนๆไปกินไอติม Swensen's นี่ไง นี่นี่นี่เห็นป้ายไหมว้าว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  Swensen's ไอติม Swensen's ใกล้จะถึงยังใกล้จะถึงยังตอนนี้เฌอปรางขึ้นรถไฟมา ขึ้นรถไฟนี่ขึ้นรถไฟไปกินไอติม Swensen's กัน เฌอปรางจ้าเอ๋ ถึงยังลูก ถึงหรือยัง นี่ จอดแล้วถึงแล้วค่ะ ประตูค่ะปิดประตูปิดประตูลงรถไฟแล้วไป ไปค่ะถึงแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ รถจอดนานไม่ได้นะคะฟังบ๊ายบายรถไฟแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเฌอปรางไปกินไอติมก่อนนะคะ อ่าพูนพูนไปแล้วรถไฟไปแล้วเราลงมากันแล้วนะรถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้ว บ๊ายบายรถไฟแล้วบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว ถึงแล้วนี่ไง Swensen's ถึงแล้วเย่ มาถึงแล้วค่ะ Swensen's ที่น้องเฌอปรางอยากกินไปไปเข้าไปข้างในกันเลย มาถึงแล้วไหนอะตุ๊ดอะตุ๊ดอะตุ๊ดโอ้โหเอานี่เลยเหรอเฌอปรางกินอันไหนลูกอะตุ๊ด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  เราสั่งเป็นชุดใหญ่ดีกว่าเนาะ
โอเค
นี่พี่เขามาเสิร์ฟแล้วว้าว อะไรอ่ะ
สมาชิกมาด้วยไหมคะ
ไม่มีจ้าแอน
ปิดไว้
ไหนอ่ะอุ้ยน่ารัก ตัวนี้เอากลับบ้านได้ด้วยนะเพื่อนๆนี่แต่ว่าข้างในน่ะแม่หนูสั่งเป็นสตรอเบอรี่นะ แต่ตอนนี้เฌอปรางอ่ะกำลังเพลิดเพลินกับการระบายสีใช่ไหมลูกเพลิดเพลินกับการระบายสีไหน
ไม่รู้สฟังเลย
เฌอปรางเละไหม ฮะ เฌอปรางระบายสีอะไรคะ หืม อ่ะระบายสีค่ะระบายสีเสร็จแล้วเดี๋ยวมากินไอติมกันนะคะ เฮ้ย <laughs> อ่ะพี่บัวพี่บัวค่ะเปิดให้น้องกินไอติมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
นี่ช้อน
อ๋อเขามีช้อนเดให้ด้วย ว้าวเฌอปรางกินเองได้ไหมอ่ะ กินให้เพื่อนๆดูนะ
เดี๋ยว
โอเค
มาแล้ว ปัง
อืม
โอ้โหทำหน้า
อุ้ย เป็นไรลูก
ทำไมทำหน้างั้นล่ะลูก
เย็นเย็นเหงือก
ขอหน่อย
โอ้
ขอหน่อย
เย็นดีไหมเย็นดีไหม
ปังไอติมเม็ด
อ่ะอ้ำ
ครีม
อ้ำ ขอแม่กินหน่อย โอ้โห
เอา
โอ้สีหล่นเป็นของแม่กับของพี่ปื้ม พี่ปื้มหน่อยเรียบร้อยแล้ว นี่ของแม่หนูแม่หนูแม่หนูกินช็อกโกแลต ส่วนจะ
โอ้ยปังปากก็
เดี๋ยวปากเลอะ
โอ้จะปังเลยปากเลอะส่วนน้องเฌอปรางชอบกินสตรอเบอรี่นี่
เอาไม่ยอมไม่โดน
อ่าวันนี้น้องเฌอปรางพามากิน Swensen's นะคะเพื่อนๆอย่าแย่งกันไม่เอาอย่าแย่งกัน
เดี๋ยวพ่อเอาครีมให้ปังชอบครีม
อ่า เดี๋ยวเอาสมุดระบายสีเอาก่อนนะเดี๋ยวจะเลอะเทอะนะ อิชปังมากินไอติม
ไม่ตักไม่ได้
จากนั้นหนูก็เอามือจับถ้วยสิลูกเอามือจับถ้วยข้างหนึ่ง
นะพ่อตักให้
อืม อืม อร่อยไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ดกมากค่ะ
อืม กินเลยค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหแม่ดู
อืม
เพื่อนๆดูปากจิ๋วด้วยกินเหมือนปลาทอง ที่ร้านอยู่ตรง
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้น้องเฌอปรางขอตัวลาไปกินไอติมกันก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะฟินสุดๆเลย
อร่อย
เออแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ น้องเฌอปรางงำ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 บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก บ๊ายบายค่ะ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ